เซอร์ไพรส์หลัว ชีปุ้มปุ้ย โอนเงิน 12 ล้าน ซื้อบ้านให้ครอบครัว ปังไม่ไหวจริงๆค่ะ sis หลังจากที่คบหาดูใจกัน จนถึงขั้นแต่งงาน มีลูกด้วยกัน ตอนนี้รวมเป็นเวลา 8 ปีแล้วสำหรับคู่รักสุดฮอต กวินดูวาน และปุ้มปุ้ยพันธิพา และหากใครที่ได้ติดตามทั้งคู่อยู่นั้น ก็มักจะเห็นว่าในโอกาสต่างๆ จะมีเซอร์ไพรส์ให้กันอยู่บ่อยๆ อย่างเมื่อช่วงสิ้นปีที่ผ่านมา กวินก็เพิ่งซื้อรถยนต์หรูเซอร์ไพรส์เมียไปหมาดๆ เป็นคู่ที่น่ารักสุดๆเลยค่ะ ล่าสุดวันที่ 10 มกราคม 2566 ชีปุ้มปุ้ยได้โพสต์ภาพแชทไลน์ที่คุยกันกับกวิน โดยแชทนี้แสดงภาพของหน้าบัญชี ที่ปุ้มปุ้ยโอนเงินจำนวน 12 ล้าน เข้าบัญชี สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย โดยกวินได้ตอบกลับมาสั้นๆว่าเวอร์และปุ้มปุ้ยก็ได้แชทกลับไปว่า บ้านเป็นของเราแล้ว อีอี โดยโพสต์นี้ก็ได้ระบุแคปชั่นว่า คิดอยู่นานว่าปีใหม่จะให้อะไรเป็นของขวัญ บ้านเป็นของเราแล้วนะ ไปเอาโฉนดได้เลย สวัสดีปีใหม่ที่รัก รักฮีฮียังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ sis เราจะคาบข่าวให้คุณแซบซีดทุกรส สดทุกเรื่อง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ